ก็ไม่ได้เกเท่าไหร่
个当朝，
What
七君王啊，满皇上的
มันบ้ามากทุกคน
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着
ต่อจากคราวที่แล้วนะครับน้องๆที่เราเนี่ยไปซื้อสัตว์ยักษ์มาในงบ 100 บาทกันนั่นเองวันนี้นะครับทุกคนเราจะเอาสัตว์ยักษ์ทั้ง 4 ตัวนี้นะฮะไปทำการขายภายใน Trading Plaza กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าทุกคนว่าราคาเจ้าตัว Hell Rock Gold นะฮะมันจะมีราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเองนั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ID เกมเติมเกมออนไลน์ไอเทมโค้ดและอื่นๆอีกมากมายและมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง 11 บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ID เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องเลือกมากกว่า 8 กล่องเลยทีเดียว ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ID เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ www.ขั้นเทพ.in.th ครับเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆพี่มีร้านมานำเสนอกันอีกแล้วนั่นก็คือ RBZ Shop กันนั่นเองโดยทางร้านนะครับน้องๆมีบริการมากมายว่าจะเป็นบริการไก่ตัน map Blox Fruits ที่มีให้เลือกมากถึง 8 แพ็กเกจเลยทีเดียวกับราคาเริ่มต้นเพียง 25 บาทเท่านั้นรวมไปถึงมีบริการ toy code ไอเทมภายในเกม Roblox กันอีกด้วยบอกได้คำเดียวเลยครับน้องๆว่าสุดยอดมากๆเลยรวมไปถึงมีการบริการกลางเริ่มต้นเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้นด้วยครับน้องๆติดตามร้านได้แล้วที่ RBZ Shop หรือหน้า Facebook ส่วนตัวครับอย่างแรกเลยครับน้องๆเราจะต้องไปในส่วนเจ้าตัว Trading Plaza ก่อนนั่นเองนะฮะโอ้ย Hug Snowman ว่ะทุกคนดูเหมือนกับว่าซานต้าจะมาแล้วนะครับน้องๆให้ตายเถอะนะผมนี่อยากไปอยากไปเหลือเกินหรือว่าเราจะไป Christmas World ก่อนดีครับน้องๆโอเคเอาเป็นว่านะครับน้องๆพี่ขอไปฟาร์มในส่วนเจ้าตัว Christmas World ก่อนละกันนะฮะก่อนเราจะไปในส่วนเจ้าตัว Trading Plaza กันนั่นเอง และตอนนี้นะครับน้องๆเราก็อยู่ภายใน Trading Plaza เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ยทุกคนมีคนขายเจ้าตัว Gold Huge Hell Rock นะทุกคน 12B ทุกคน แพงเหลือนะทุกคนโอ้ยอันนี้ 14B ไปเลยทุกคนคือแบบว่าเราเนี่ยจะมาทำการเกทับเขากันนั่นเองนะทุกคนเท่าที่ดูประกาศนะทุกคนเขาบอกว่าเขาขายทำการขายในส่วนเจ้าตัว 12B ใช่ไหมทุกคนโอเคถ้างั้นนะครับน้องๆเดี๋ยวเรามาทำการตั้งขายกันบ้างดีกว่านะฮะแต่ว่าเรานะครับทุกคนจะไม่ทำการตั้งขายนะฮะทุกคน 14B หรือว่า 12B กันนั่นเองนะฮะเราจะทำการขายถูกมากกว่านั้นนะฮะคือเราเนี่ยจะทำการขายประมาณ 9B กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องทำการปลดล็อกมันก่อนนะฮะดูดิทุกคนรู้สึกว่า buff ที่ผมชื่นชอบมันมากๆเลยนะฮะผมจะทำการเก็บเจ้าตัว buff นี้ไว้ก่อนละกันทุกคนแล้วก็3ตัวนี้เนี่ยเราจะทำการขายกันนั่นเองนะฮะโอเคเฮ้ยมันมาขายข้างเราด้วยทุกคนแน่นอนครับน้องๆว่าไงเราต้องขายเกทับมันอยู่แล้วนะฮะเอาเป็นว่านะครับน้องๆเราทำการขายไปก่อนเลยนะครับว่า 9B นะจริงๆเราสามารถทำการพิมพ์ได้ด้วยนะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะทำการตอบ yes ไปเฮ้ยถูกกว่าครับน้องๆโอ้โห ก็ไม่ได้เกเท่าไหร่ What มันบ้ามากทุกคน มันบ้ามากทุกคน Holy shit oh my god Thank you คือแบบว่าเราเพิ่งทำการตั้งขายไปโดยที่เราทุกคนยังไม่ทำการถ่ายรูปเลยนั่นเองนะทุกคน อะไรมันจะล่ำซำขนาดนั้นทุกคนเดี๋ยวถ้างั้นนะทุกคนผมคิดว่าผมจะต้องทำการตั้งขายในราคา1ทีก่อนนั่นเองนะคือแบบว่าเราอ่ะทุกคนยังไม่ทำการถ่ายรูปเลยนะคือถ้าเกิดถ่ายรูปก่อนนะก็เป็นอะไรที่ดีไงทุกคน Holy shit โอเคโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการตั้งไว้1ทีก่อนละกันนะครับน้องๆอันนี้นะคือเราจะทำการตั้งหลอกกันนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวอันนี้1ทีนะทุกคน เอ้ยถ้าเกิดสมมติมันบ้าจี้ซื้อจริงนี่ผมเหวอเลยนะทุกคนเอาเข้าไปนะโอเคโอเคทำการตั้งขายก่อนนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยทุกคนต้องการที่จะทำการถ่ายรูปกันนั่นเองนะฮะคือแบบนายเรายังไม่ทำการถ่ายรูปเลยอ่ะเพื่อนคือแบบว่านายจะเข้ามาลองเราในรูปแบบนี้ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวพีท 12B ว่ะทุกคนเอ้ยเขาบอกว่าเขาต้องการ 12B นะฮะทุกคน ได้อยู่แล้วครับน้องๆแต่ว่าพี่ขอถ่ายรูปก่อนได้ไหม เฮ้ยเขาบอกว่า 9B ได้ไหมอะทุกคนคือแบบว่าเหมือนเขาจะสนใจตัวเราเก่าเก่ามากๆเลยนะน้องๆโอ้ยขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะน้องชาย ยังไม่ได้รูปภาพเลยอ่ะโอ้โหไอตัวเขียวนี่มันมายืน AFK ตรงนี้นี่ที่แบบว่าบังเราสุดๆไปเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวนะทางนั้นเดี๋ยวผมก็ทำการหารูปภาพที่มันแบบว่าโจ๊ะๆหน่อยแล้วกันนะครับน้องๆโอเคคนอยู่กันเยอะแยะเลยทุกคนอะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนั้นโอเคทุกคนพี่คิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับน้องๆที่เราจะทำการรีมูฟมันออกนะฮะโอเคแล้วก็ทำการรีมูฟมันออกนะฮะเราจะทำการขายแค่2ตัวเท่านั้นนะครับน้องๆว่าตัวแรกเนี่ยบินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตัวเราทำการเก็บไว้นะครับน้องๆก็คือมี buff ตัวนี้กันนั่นเองนะฮะเป็นการโจมตีระดับ2กันนั่นเองนะฮะทุกคนโอเคเท่าไหร่นะ 12B ใช่ไหมถ้างั้นให้หน่อยละกันนะฮะสักประมาณ 10B ละกันทุกคน ทำการ exit ไปนะฮะทุกคนไม่ใช่ exit สิทำการวางขายไป บ้ามากทุกคนออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 10B เรา โอ้ลีจอ โอ้ย god ไม่ตายเด้อทุกคนโอ้ thank you so much thank you so much โอ้โหตายทุกคนเรากลายเป็นผู้ร่ำรวยไปเลยอะครับน้องๆคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาคิด rate ของคนไทยนะตอนนี้นะครับน้องๆเขาบอกว่าตอนนี้นะ rate ไทยเรานะทุกคนเพชรเนี่ยทุกคน 1B อยู่ประมาณ3บาทกันนั่นเองนะฮะการที่เราเนี่ยขายไปประมาณ 10B เท่ากับว่าเราเนี่ยขายไปได้มากลับมาประมาณ30บาทเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยทุกคนเราได้มาในราคา25บาทต่อ1ตัวนะฮะว่าเราได้มาทั้งหมด4ตัวนะตัวละ25กันนั่นเองคือแบบน้องๆครับพี่ได้กำไรตั้ง5บาท อย่างคุ้มอย่างคุ้มนะทุกคนโอ้โหและเนี่ยคนคือการค้าขายของเราภายในวันนี้นะฮะถือว่ามีคนนะให้ความสนใจเราแบบมากๆเลยนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็มีนะทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.